เพื่อนๆคะ ดิฉันพามา ดูบรรยากาศ ที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งคือแก่งโตนนะคะ นี่ค่ะ
ตลอดเลยครับหมอลำขึ้นแล้วบอกเลย
แก่งโตนค่ะ แก่งโตนเจ็ดจัดงานช่วงกลางวันสามวันสามคืนเลยนะคะ <laughs> สามวันเลยค่ะ เพื่อนๆ ฟังเสียง อันนั้นคือเสียงหมอลำนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดู ดูค่ะบรรยากาศ รอบภายนอก ดูรถค่ะ รถเยอะมาก แก่งโตนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ อ่า อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยนะคะ รถเยอะ ดูค่ะบรรยากาศโดยรวม ว้าว เป็นแก่งเล่นน้ำคลายร้อนอย่างหนึ่งที่ดีอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเลยนะคะ รถเยอะมาก คึกคืนมากค่ะ ดูคนไม่รู้ว่าหลั่งไหลมาจากไหนดูรถค่ะ ว้าว ไปค่ะ ไปค่ะ ดิฉันจะพาไป ว้าว โอ้ my god รถคนเยอะมากเพื่อนๆค่ะ ดู เยอะจริงๆค่ะ
ทดสอบ
ว้าว
เราสวัสดีพี่น้องนะครับทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับชาว
ดูค่ะ ข้างล่างมีงาน
นะครับตำบลหรือพี่น้องท่าลี่ทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดี
ดูค่ะซุ้มขายของ
นะครับพี่น้องที่มานะครับเที่ยวงานสงกรานต์ที่แก่งโตนกันด้วยนะครับมันมวนเป็นมวนแฟนนะพี่น้องน้องนะครับกับทีมงานอีสานศิลป์นะครับเวลาก็นะครับใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องเข้ากำหนดการนะครับก็
อลังการเพื่อนๆอลังการมากเลยค่ะ ดูค่ะ ว้าวดูข้าง นี่ค่ะ ข้างล่างจะมีหมอลำ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูนะคะ
นะครับบ่ายโมงจนถึงหกโมงเย็นนะครับความสนุกนะครับให้กับพี่น้องทุกท่านเนาะนะครับประกาศไปทางด้านในครัวนี้นะครับครัวหามิตรภาพเรานะครับขอกับข้าวนะครับให้ทีมงานกันด้วยเนาะนะครับถ้าเตรียมไว้แล้วเนาะ
ว้าว เลิศค่ะเลิศมาก เลิศจริงๆค่ะ
นะครับผมขอกับเขาทีมงานเลยนะครับเด้อนะครับน้ำดื่มหรือว่านะครับ
ว้า ว สุดยอด
ทางด่านนะครับกระเพากับน้ำนะครับทางด่านบริการเนาะนะครับ
อลังการคนเยอะมาก
ถ้าเสร็จแล้วก็สามารถยกนะครับมาได้เนาะนะครับตอนนี้ศิลปินเรานะครับเดินทางกันมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องเนาะนะครับผมแต่แล้วอยากก็คิดฮอดแล้วแหละนะครับขอกรุณาเป็นอย่างสูงเนาะนะครับขอให้ทีมงานได้ขอบคุณครับ
ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเอาให้ดู นู่นค่ะมีหมอลำด้วย อีสานศิลป์ ดูค่ะ ดูค่ะ เวทีหมอลำ อลังการคึกคืนเลยค่ะ ว้าว คนเยอะ ดูที่เล่นน้ำ สนุกมากเลยน้ำใสทุกคนเยอะมากค่ะเพื่อนๆ เยอะจริงๆ ไปเหยาหน้าฮานดีไหมคะ เหยาหน้าฮานเลยค่ะ มวนมวนมันๆเลยค่ะ สามวันนะคะ พรุ่งนี้ก็มีอีกนะคะเพื่อนๆ เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆค่ะ